Inside Out มหัศจรรย์อารมณ์อลเวง เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันของพิกซาร์ที่ออกฉายในปี สองพันสิบห้า เรื่องราวเกิดขึ้นภายในจิตใจของเด็กหญิงวัย สิบเอ็ด ขวบชื่อไรลีย์ แอนเดอร์เซน ภาพยนตร์นำเสนอแนวคิดที่ว่าอารมณ์ความรู้สึกของเราถูกควบคุมโดยตัวละครเล็กๆ ห้า ตัวที่อยู่ในศูนย์บัญชาการ ภายในสมองของเราได้แก่ ลัลลา จอย เป็นผู้นำกลุ่มและพยายามทำให้ไรลีย์มีความสุขอยู่เสมอ เศร้าซึม Sadness มักจะรู้สึกหดหู่และไม่แน่ใจในบทบาทของตัวเอง ฉุนเฉียว Anger เป็นตัวแทนของความโกรธและความหงุดหงิด หยะแหยง Disgust คอยปกป้องไรลี่จากสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ทั้งทางกายและสังคม กลัวกลัว Fear คอยดูแลความปลอดภัยและป้องกันภัยอันตราย ชีวิตของไรลี่ดำเนินไปอย่างมีความสุขในมินนิโซตา โดยมีลันลาเป็นผู้ควบคุมอารมณ์หลัก ทำให้ความทรงจำส่วนใหญ่ของไรลี่เป็นสีเหลือง ความสุข และสร้างเกาะแห่งบุคลิกภาพที่เป็นรากฐานของตัวตนของเธอ แต่แล้วชีวิตของไรลี่ก็ต้องพลิกผันเมื่อครอบครัวของเธอย้ายจากมินนิโซตาไปซานฟรานซิสโก การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ทำให้เกิดความวุ่นวายภายในศูนย์บัญชาการ เศร้าซึมเริ่มมีบทบาทมากขึ้นและเผลอไปแตะต้องความทรงจำหลักของไรลี่ ทำให้ความทรงจำเหล่านั้นเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน ความเศร้า และทำให้เกาะแห่งบุคลิกภาพเริ่มพังทลายลง เมื่อความทรงจำหลักบางส่วนหลุดออกจากที่เก็บ และลันลากับเศร้าซึมถูกดูดเข้าไปในเขาวงกตแห่งความทรงจำระยะยาว ทำให้พวกเธอต้องออกเดินทางผจญภัยเพื่อนำความทรงจำหลักกลับมายังศูนย์บัญชาการให้ได้ ในระหว่างการเดินทางพวกเขาได้พบกับบิงบอง บิงบอง เพื่อนในจินตนาการสมัยเด็กของไรลี่ที่กำลังเลือนหายไป และได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของความทรงจำและอารมณ์ต่างๆ ในขณะที่ลันลาและเศร้าซึมพยายามกลับมาที่ศูนย์บัญชาการ ไรลี่ก็กำลังเผชิญกับความยากลำบากในการปรับตัวเข้ากับชีวิตใหม่ เธอรู้สึกโดดเดี่ยวไม่มีเพื่อนและเริ่มห่างเหินจากพ่อแม่อารมณ์ที่เหลืออยู่ในศูนย์บัญชาการ ฉุนเฉียวยาแหยงและกลัวกลัว พยายามจะช่วยไรลี่แต่ก็ทำให้สถานการณ์แย่ลง ในที่สุดลันลาก็ได้ตระหนักว่าการที่ไรลี่จะรู้สึกเศร้าบ้างก็เป็นสิ่งจำเป็น และการยอมรับความเศร้าจะช่วยให้ไรลี่สามารถก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ เมื่อลันลาและเศร้าซึมกลับมาถึงศูนย์บัญชาการ พวกเขาก็ช่วยกันสร้างความทรงจำหลักใหม่ที่มีทั้งความสุขและความเศร้าปะปนกัน ทำให้ไรลีสามารถแสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมาต่อพ่อแม่ได้ ตอนจบของภาพยนตร์ไรลี่ได้ปรับตัวเข้ากับชีวิตใหม่และค้นพบสมดุลของอารมณ์ต่างๆในตัวเอง โดยอารมณ์ทั้งหมดเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกันเพื่อช่วยให้ไรลีเติบโตขึ้นอย่างสมบูรณ์